Okay, good evening, ladies and gentlemen. We have a special exclusive interview with one of the most spectacular success cases of Fast English. โอเคนะครับ ขอเชิญคุณณัฐธิดาบุญโพธิภักดีมาสัมภาษณ์นะครับตบมือหน่อยครับ คุณณัฐธิดาโอ้ นะเดี๋ยวเชิญยืนในกรอบนี้แล้วก็มองโอ้มี reading ด้วยนะ เดี๋ยวมองกล้องด้วยนะ
มีหน้ามา
นามาโอ้โอเคนะครับ Anyway ชื่ออะไรครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนตื่นเต้นอยากรู้ look forward to hearing her interview ชื่ออะไรครับ
ชื่อณัฐธิดาบุญโพธิภักดีค่ะ
โอเค จบจากไหนมาครับ
คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาค่ะ
อ๋อ จบไหนยังจ๊ะ
จบปีที่แล้วค่ะ
รู้อายุแล้วล่ะ เอาไม่ตลกหรอ Anyway นะก็วันนี้สอบ TOEFL เป็นครั้งที่เท่าไหร่จ๊ะ
ครั้งแรกค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the first time that you did take the TOEFL test, TOEFL iBT, okay, which covered different skills of reading, listening, speaking, and writing, okay. 30 reading comprehension ได้เท่าไหร่จ๊ะ บอกให้ชาวโลกรู้เลย ชัดเจน
30ค่ะ
ตบมือหน่อยครับ We got to give her a hand. โอ้ โอ้ very exciting นะคำถามที่หนึ่งก็คือมีเทคนิคอะไรสักสองสามประการไหมเพื่อแผ่วิทยาทานให้กับเพื่อนร่วมโลกของเรานะฮะ โดยเฉพาะนักเรียน Fast English ทุกคน look forward look เลยครับ listen very attentively
ก็ตอนทำ
อันที่หนึ่ง
ข้อสอบก็คือพยายามอ่านแล้วสแกนคำสำคัญสำคัญค่ะอ่านให้เร็วที่สุดแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องคิดภาพตาม
โอเคขณะคืออ่านปุ๊บสแกนคำนี้ดีนะ computerized brain ละนะขณะที่สแกนนี่พอรู้ศัพท์บ้างไหม
รู้ค่ะ
นี่คิดว่าก่อนสอบนี่ได้ศัพท์สักกี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
ก่อนสอบน่าจะสัก
หนูสมาธิเขาแรงนะฮะไมโครโฟนอยู่ไกลเธอก็ไม่ขยับนะฮะ
เจ็ด 70ค่ะ
70เองเหรอของอาจารย์เหรอ ว้าว แต่ anyway
เพราะว่ายังเพิ่งแบบเรียนไปได้
กี่เดือนจ๊ะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งทาง2 เดือนครึ่งค่ะ
Ladies and gentlemen สองอย่างนี้ครับอาจจะเก่งอยู่แล้วสิมันเกี่ยวอะไรกับอาจารย์น่ะ
ก็คือพอมาเรียนกับอาจารย์คือปกติไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยท่องศัพท์อะค่ะแต่พอมาเรียนกับอาจารย์ก็ทำให้ขยันท่องศัพท์มากขึ้นนะคะ
โอเค To do justice to all of us ก็คือเธอว่าพื้นเดิมแรงไหมแรงอยู่แล้ว แต่เนื่องจากอะไรครับ มาถูกนะครับแค่ motivate ซะหน่อย แล้วก็นะครับ ไกด์ให้นิดนึงเถอะเอาเคสนี้ถือว่า assume ว่าพอมีพื้นอยู่แล้ว ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้วตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ชอบค่ะ
หนูว่าชอบฟังดนตรีด้วยอะไรป่ะ
ชอบมาก
มากเลยใช่ไหมมาแล้วการชอบฟังดนตรีดีสมองซ้ายหรือขวา ขวา และสมองขวาเกี่ยวกับอารมณ์แล้วก็อะไรครับ มโนภาพหนูชอบฟังดนตรีมากเลยใช่ไหมแสดงว่าหูต้องดีไม่ดีนักเรียนดีมากโอเคนะครับใช้ได้เรียนประมาณ2เดือนครึ่งได้ศัพท์ประมาณ70%ถือว่า A บวกนะหนู ทำไงถึงจำศัพท์ได้มากล่ะ
ก็พยายามแต่ละคำอย่างเงี้ยค่ะก็หาวิธีการใช้ว่าใช้กับลักษณะขนาดไหนอะค่ะแล้วก็ปกติเวลาหาคำศัพท์เนี่ยค่ะจะใช้ดิกเป็นดิกอังกฤษอังกฤษหาเพราะว่ามันจะ เข้าใจความหมายแล้วก็
เสียงเธอมีบุญนะเสียงกล้องนะฟังดีๆนั้นหนูมันกล้องมาเบาๆหน่อยนะ ทุกเหมือนเป็นผู้มีบุญเหนือบุญชัยนะ
ค่ะก็เปิดจากดิกอังกฤษอังกฤษเอาอะค่ะ
ดีมากสรุปก็คือนะครับพยายามดูเธอสองชั้นเธอดูนะครับเขาเรียก vocabulary in the right context จะใช้ศัพท์แต่ละอันเนี่ยในบริบทที่ถูกต้องอะไรและที่สองเธอไม่ใช่สอเศรษฐบุตรนะครับนะฮะ คืออะไรสอเศรษฐบุตรก็คือดิกอะไรครับอังกฤษเป็นไทยหรือใช้อะไรครับอังกฤษเป็นอังกฤษ very good แล้วก็ท่องทุกวันหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ไม่ทุกวันนะคะ
เออแล้วมันยังจำได้อะ หรือแค่กราบตาก็รู้
ก็ไม่อะค่ะก็แบบบางทีถ้าเห็นบ่อยๆมันก็จะจำได้เองค่ะบางทีสมมติเราท่องคำนี้อยู่แล้วเราไปอ่าน
อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้มันก็จะเจอแต่คำนี้คำนี้
อืม โอเคสมาธิสูงสวดมนต์หรือเปล่าอะ
สวดค่ะ
กี่จบจ๊ะทุกคนอยากรู้เหลือเกิน
ก็ตอนใกล้สอบก็เก้าค่ะ
พระคาถาชินบัญชรเก้าจบได้ยินนะขาหูช่วยหรือเปล่าในพระคาถาชินบัญชรสมาธิช่วยไหมในการทำข้อสอบ
ช่วยช่วยค่ะ
ในแง่ไหนจ๊ะ
มันเหมือนกับทำให้เราอืมไม่เหนื่อยค่ะเวลาทำข้อสอบ
พูดไปเลย ไม่เหนื่อยเพราะเวลามีสมาธิจิตไม่รู้ไม่ร้อนไม่รู้หนาวไม่เหนื่อยไม่กังวลใดทั้งสิ้น แล้วไงต่อ
แล้วก็ ทำไม่ทำให้เราวอกแวก
อืม
สามารถ
นิ่งเลยใช่ไหมตอนสอบ
ตอนสอบแบบตื่นเต้นน้อยกว่าตอนนี้
อืม Very nice observation โอเค คุยกับผู้มีบุญอยู่
ค่ะก็
ก็เป็นตอนที่ตื่นเต้นอะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอยู่ใกล้อาจารย์มั้งคะ
Yeah, thank you. I love to listen to this answer. <laughs> โอเคสรุปก็คือครับที่หนึ่งฟังดีๆนะ reading ก็คือนะครับรัติดาใช้วิธีครับสแกนเร็วที่สุดสแกนคำที่ใช้คำว่าสแกนนี่ลึกซึ้งนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแล้วก็แปลงเป็นภาพโดยฉับพลันโอเคเทคนิคที่สอง แล้วก็มีภาพด้วยใช่ไหมมีอย่างอื่นไหมแล้วในการฝึก reading comprehension เพราะ30เต็ม30ถือว่าอะไรครับออกเสียง excellent excellent มีอย่างอื่นไหมที่จะเป็นวิทยาทานให้เราหน่อย
ถ้าเกิด
อ่านให้รู้เรื่อง
อ่านให้รู้เรื่องอะค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดไม่นับว่าจะเตรียมสอบอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นอ่านภาษาอังกฤษทั่วไปก็ให้อ่านเรื่องที่เราแบบมีความสนใจ มันก็จะทำให้เราแบบ
อื ม
อยากรู้มากขึ้นไม่เบื่อซะก่อนที่จะอ่านจนจบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คำนี้ดีมากก็คืออะไรครับ in addition to the reading passages that we did read ใช่ป่ะอยู่ต้องอะไรครับ diversify ครับfield ที่อยู่อ่านด้วย ก็คือเป็นเลือกอ่านที่ตัวเองชอบก่อนนะฮะจะได้ครับ deepen เช่นอากาธาคริสตี้นะฮะ สองอันวิธีมีอย่างอื่นอีกไหมเก่งมากเลยปกติชอบอ่านอยู่แล้วใช่ไหม
ก็อ่านอ่านอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อโอเคงั้นก็สองอัน anyway read listening comprehension ยากมาก30ได้เท่าไหร่จ๊ะ
30ค่ะ
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยเวอร์ไปหน่อยแล้วมั้งกันนะข้อสอบ iBT นะโอเคนะมีเทคนิคในการฟัง <laughs> จะไปฟังออกหมดเลยออกหมดเลยไหม
ออกออกหมดค่ะแต่ว่ามีpassage
มีภาพไหม
แรกที่
อืม
สมาธิหลุดไปนิดนึง
แล้วทำไมฟลุกถูกล่ะ
ข้อแรกไม่
คำถามนี้ดีนะทำไมฟลุกถูกนะ
ข้อแรกคือหนูจำได้ว่าหนูนิ่งอยู่นานมากเกือบ1 นาทีแต่ว่าเหมือนมันไม่แน่ใจอยู่ระหว่างสองข้อแต่ก็คิดว่าอันนี้แหละที่เป็นอันที่ถูกเพราะว่าเราได้ยินมันแล้วแต่ว่าเหมือนกับไม่แน่ใจลังเลอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ได้ยินมาแล้ว โอเค
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือต้องแบบห้ามกังวลอีกแล้วคือตอบเสร็จแล้วก็คือเสร็จเลย
ฟังดีๆนะนั่นก็คือมหาสติปัฏฐานสี่จิตดูจิตจิตเห็นจิตจิตเข้าใจจิตจิตรู้สภาวะจิตรู้ตลอดเวลาว่านิ่งไม่นิ่งรู้ตลอดว่าขยับให้ขยับรู้ว่าห้ามขยับรู้รู้รู้อย่างเดียวนี่แหละครับก็ผลของการทำอะไรครับกรรมฐานก็คือสวดพระคาถาชินบัญชรจนได้ที่ปุ๊บเนี่ยสมาธิจะแปลงกลายเป็นสตินี่ชัดมากฟังดีๆจิตนิ่งจิตขยับจิตห้ามขยับแล้วนะใช่ไหมจิตสงบเนี่ยจิตมีพลังจิตไม่เหนื่อยนี่ก็คือจิตเห็นจิตจิตดูจิตนะนี่แหละก็คือวิปัสสนากรรมฐานขั้นสูงสุดเอาต่อครับ เธอคงไม่รู้ใช่ไหม นี่คือสูงสุดตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ นี่คือของจริงก็คือ <laughs> เธอปฏิบัติโดยจะไม่รู้ว่าเธอปฏิบัติอะไรเนี่ยนี่คือของจริงคือสวดมนต์เรื่อยๆจะได้สิ่งนี้เป็น by product ก็คือผลอะไรครับพลอยได้และจิตมันจะรู้ว่าความสงบเป็นอย่างไรคนพูดจางี้แสดงว่าจิตต้องเห็นสภาพที่มีสมาธิสงบหรือฟุ้งซ่านหนูเห็นไหมสองสภาวะ
เห็นค่ะ
มาเอาละมาต่อนะเอ๊ะฟังมาฟังมากลับเป็นเรื่องนะครับวิปัสสนากรรมฐานนะโอเคมีเทคนิคไงในการฟังถึงฟังได้ออกหมดเลยปกติฟังอะไรบ้างจ๊ะมีเทคนิคอะไร What are the techniques that you have been pursuing for a number of years I think okay in order to really reach these high scores on the listening part?
ถ้าฟังนี่จะเป็นปกติจะฟังเพลงพวกฟังเพลงภาษาอังกฤษมา
ฟังออกไหมฟังเขาร้องเพลง
ก็ฟังออกแต่ว่าก็ไม่ถึงกับออกทุกคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพอฟังมันนานแล้วมันก็แบบก็จะชินไปเรื่อย
สมองข้างขวาจะเกิดความเคยชินบอกแล้วไงซึ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ exposure ก็คือความคุ้นเคย familiarity มันชินไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟังเพลงออกนี่มันยากกว่าครับฟัง listening comprehension เพราะมีการเล่นเสียงหางเสียงเสียงต่างๆเป็นต้น โอเค ต่อ
ๆแล้วก็ก่อนสอบ
นี่ทุนเดิม
ก็คือฝึกฟังฟังเยอะฟังเยอะมากๆอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าพอตอนฟังเสร็จปั๊บเราก็ยังไม่ดูคำถามหรือคำตอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
คือจดเนื้อหาให้ได้ก่อนแล้วพอ
อืม
ได้ยินคำถามปั๊บก็อย่าเพิ่งดูช้อยก็แบบคิดคำตอบเองก่อนว่า
โห
ที่เราฟังได้เนี่ยมันคือคำตอบอะไร
สองชั้นนั่นหมายความว่ากำลังสมาธิสติที่แรงพอที่จะ freeze ข้อมูลได้คราวนี้ฟังเนี่ยจิตมันนิ่งพอมันจะรู้แล้วว่าเดี๋ยวค่อยถามอะไรมีกี่ชั้นมีกี่ประเภทของสัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยจะ feel ได้เลยตอนนั้นเวลานั้นเป็นการเรียก proactive listening ก็คือครับล็อกไว้ล่วงหน้าแล้วแต่นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วต้องฟังออกหมดจริงไหมจ๊ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะถ้าฟังไม่ออกปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความกลุ้มใจแล้วก็กังวลแล้วก็สับสนแล้วก็จะ crumble แล้วก็ collapse ในกรณีนี้ฟังออกหมดเลยใช่ป่ะครับโอเคดีมากแล้วมีอีกข้อหนึ่งไหม
ก็คือต้องมีภาพตอนฟังอะค่ะ
เอาละหนูแปลงไงหลายคนถามว่าเวลามีภาพตอนฟังนี่เป็นยังไงจ๊ะ
มันเป็นก็คือเหมือนพอเวลาเราได้ยินปั๊บมันก็แบบ
อืม
มันเกิดขึ้นมา
มันเกิดขึ้นเอง
เองใช่ค่ะ แล้วก็แต่พอมาเรียนกับอาจารย์ก็คือ
ทำไมเราพูดเราไม่เกิดอะฮะ
ก็คือเพิ่งรู้ว่ามันแบบอ๋อถ้าเกิดจะทำให้จำได้มากขึ้นต้องแบบสร้างเป็นภาพใหญ่ๆนะแล้วก็สร้างเป็นภาพตลกตลกนะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพยายามแบบ
ใช่ เอ๊ะเหมือนกับที่อาจารย์ครับใครครับคลาที่ดรบูลบอกใช่ไหมครับสมองข้างขวาคือต้องใหญ่กว่าปกติ8เท่าหรือตลกขบขันหรือเป็นภาพที่มันตลกมันเห็นว่ามันจำได้อะนะ
ค่ะ
หนูเอามาจากเทคนิคที่ไหนอะ
ก็อาจารย์นะคะ
อ๋อ I'm melting <laughs> เก่งมากๆเลยมีlistening เนี่ยสรุปก็คือแต่ลึกๆก็คือทุนเดิมเยอะแล้วนะถ้าที่ฟังก็คือชอบคือประพิชยาก็เบอร์617นะฮะแต่ตอนนั้นเขาไม่มีการ speaking โอเคเนี่ยซึ่ง speaking ยากมากเนี่ยแต่หนูเคสนี้น่าสนใจมากเพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากอะไรอะไรอ่ะไม่ต้องแบบต้อง speak นี่มันลำบากใช่ไหมครับอยากรู้เลยว่า speaking 30ได้กี่คะแนนจ๊ะ
27ค่ะ
ตบมือให้หน่อยครับตบดังๆสุดๆก็สุดๆโซฟาสูงสุดเลยได้แค่24เนี่ยหนูไปทำอะไรมานะได้ข่าวว่าเรียน conversation หรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ได้เรียนค่ะ
เอาละได้เกิดมาเรียนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เรียนค่ะ
เอาละ How could you speak English so well นะ
ก็ฝึก
เอาละ
พูดกับตัวเองค่ะ
เป็นยังไงอะพูดกับตัวเองครับใครเขาใครใครสอนน่ะ
อาจารย์ด้วยค่ะ
เอาละหนู how หนูใช้เวลากี่เดือนในการพูดกับตัวเอง2 เดือน
ก็คือจริงๆแล้วหนูเคยลองพูดแล้วตอนอยู่มปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือเหมือนกับมาตอนนั้นมันปิดเทอมว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละ อ่า แป๊บเดียว
ก็เลย แล้วก็หลังจากนั้นพอจะเริ่มมาสอบก็เลยลองดูใหม่ แล้วก็ตอนฝึกเตรียมสอบอะค่ะก็คือจะลองพูดแล้วก็อัดเสียงแล้วก็มาเปิดฟัง แล้วคือครั้งแรกนี่จะแบบรับไม่ได้เลยเพราะว่ามัน
หนู control เกมไปก่อน อย่าโยนทิ้งนะ
ค่ะ ต่อเลยเหรอคะ
Say whatever you want.
สวัสดีค่ะ ต่อนะคะก็คือตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยก็น่าจะพูดได้แต่ว่าพอลองอัดแล้วเปิดฟังจริงๆแล้วเนี่ยมันแบบ มันเจอข้อผิดเยอะบางทีแบบประธานลืมเติม s บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพอฟังแล้วเรารู้ปั๊บแล้วก็ อัดซ้ำใหม่แล้วก็เปิดฟังจนเรารู้สึกว่าเอออย่างนี้ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกพูดดีกว่าตอนที่อาจารย์ไม่อยู่นะ สรุปเธอมีอีกขั้นหนึ่งก็คือ self appraisal นี่ขอสัมภาษณ์เยอะนิดนึงเพราะรู้สึกยากเคสนี้ยากยากนะสรุปคือ you did talk to yourself นะฮะแล้วที่น่าสนใจคือจะไม่เคยสอนคืออัดเสียงตัวเองชัดเลย ตกใจไหม horrible ไหม horrified ด้วยใช่ไหมฮะ horrible ไม่แย่แต่ horrified คือรู้สึกอะไรตกกระจายนะฮะ anyway แล้วก็หลังจากนั้นแก้ไงนะโทษทีจะไม่ได้ยิน
ก็คือพอเราได้ยินแล้วว่าเราตอบผิดตรงไหนเราก็พูดใหม่
อืมอืม
อัดใหม่
โอเค
จนเราฟังแล้วรู้สึกว่าโอเค
มัน make sense this really make sense มัน make sense ก็คือว่าอะไรครับ เมื่อตัวเราได้ยินเสียงเราปุ๊บ เราจะรู้เลยว่าเราเนี่ยครับห่างหรือใกล้กับอะไรครับเสียงหรือว่าการพูดที่คุณจะเป็นยังไง โอ้อันนี้ดีนะจ๊ะไม่ใช่เขาจะ self อะไรครับ actualization แล้วเมื่อนั้นเราก็ปรับเลยอีกทีหนึ่ง แต่เนื่องจากแป๊บหนึ่งเคสที่พิสดารมากๆเหมือนกับปพิยาปพิยาก็มีภาพในเด็กเหมือนกัน เพราะอะไรครับย่าแกไปเล่าเลยพวกนั้นนิทานให้ก็เลยมีภาพเนี่ยแต่คุณหนูนี่บังเอิญชอบดนตรีแล้วมีชอบภาพด้วยเลยได้ ทั้งคู่สมองข้างอะไรครับ ขวาดูดีๆ ดูดีๆนะฮะทั้งคู่ที่ exceptional cases แล้วนะครับโอเค สรุปก็คือนะครับพูดจนพอได้แล้วลึกๆหัวหนูน่าจะมีสิ่งที่ถูกต้องในระดับหนึ่งจริงไหม มาแล้ว
ใช่ค่ะ
มาจากไหนจะฟังดนตรีเป็นไปได้ไหม
คิดว่าเป็นไปได้ค่ะ
audio book ฟังบ้างป่ะที่อาจารย์ให้เป็นห้อง library ใหญ่ของเราอะ
ฟังค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะเสียงเพราะ
เสียงเพราะใช่ไหมโอเคงั้นสรุปก็คือนอกจากนั้นจะมีอะไรเทคนิคไหมจะฟังไงถึงแบบพูดกับตัวเองเหรอ แต่เคสที่น่าสนใจเป็นปรากฏว่าไปรู้มาอีกนะไม่ได้เรียน grammar มาแล้วทำไม grammar หนูต้องแข็งแกร่งมากแล้วเปล่าแต่หนูดูโอเวอร์วิวไหม
ดูค่ะ
กี่รอบ
ก็รอบถึงสองรอบค่ะก่อนสอบ
โอ้โหแสดง grammar หนูต้องแข็งแกร่งอยู่แล้วสิ
ก็คือหนูรู้สึกว่า
อืมอืม
อืม
พูดไปเลย by heart
ถ้า เห็นอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะรู้แต่ว่าบางทีพอมาเรียนกับอาจารย์ตอนแรกๆพออาจารย์ถามกลับปุ๊บถามว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
รู้เลยใช่ไหม ไม่เป็นไร อันนั้นไม่
มันจะมันเหมือนไม่รวมระบบอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้แล้วแต่ถือว่าเก่ง grammar อยู่แล้วถามชัดๆฮะแป๊บหนึ่งว่าจะเรียนไม่เรียนไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือตัวเราต้องรู้ระดับของเราเองว่า grammar เราเนี่ยครับแข็งไม่แข็งหนูคิดว่าเออนะ grammar จำเป็นไหมในการสอบอ่ะชัดๆดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดนะฮะ
จำเป็นค่ะ
พูดจากหนูอ่ะ from your heart นะ
จำเป็น
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนสมมุติถ้าเราตอบ part speaking อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราตอบ
อืมอืมอืม ผิด grammar
เหมือนกับว่าผิดเขาฟังดูมันก็จะแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจเลยใช่ไหม
ตกใจ
แล้วก็เรียนให้ทราบนิดนึงก็คือ part structure ไม่มีต่อไปแล้ว แต่เขาจะดู quality of your นะครับ verbal expression and writing เนี่ย based on นะครับ grammatical structure แต่ structure ของหนูแข็งไหม แข็งมาก หนูคิดว่าstructure แข็งไหมตอบเลย ค่อนข้างแข็งนะ
ค่ะค่อนข้าง
แข็งมากเลยไหมโอ
ก็มากค่ะอยู่ค่ะ
โอเคนะฮะใช้ได้นะ ไม่ต้องเคลียร์ก่อนนะครับ เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าผิดกันมากก็อียักษ์เลยอยู่ว่าไหมอันสุดท้ายนะครับ writing เขายากเหมือนกันนะต้อง integrate 30 ได้กี่คะแนนครับ
28ค่ะ
ตบมือหน่อยครับ ตบมือหน่อยสุดๆแล้วนะโอ้ฟุกสุดๆก็สุดๆดูเขียนยังไงถึงได้28มีเทคนิคอะไรบ้างครับ สรุป speaking นะครับณัฐธิดาคุยกับตัวเอง He has kept talking to herself all the time แล้วก็ฟังเสียงที่เธอพูด แล้วก็จะรู้ว่านะครับรับได้หรือรับไม่ได้ แต่บังเอิญในหัวเนี่ยมีเสียงที่ถูกต้องอยู่แล้ว จึงสามารถที่ imitate เนี่ย pronunciation ของ native speaker ได้ จบ โอเค แล้วอันต่อไปก็คือแล้วเวลาพูดwriting เนี่ยทำไมคะแนนสูงเนี่ยจบแล้ว
Writing อืมอัน part แรกค่ะที่เป็น
นวนนท์มาถ่ายรูปได้นะเข้าไปข้างในถ่ายรูปได้เข้าไปเลยดวนเข้าไปถ่ายรูปเอาดูถ่ายเป็นเหรอ เอาดวนเดินนั้น โฟกัสอาจารย์นะ That's more important.
ก็คือ part ที่มีให้ทั้งฟังแล้วก็เขียนนะคะ
พูดไปเรื่อยๆ
ค่ะ ตอนฟังก็พยายาม ตอนอ่านอ่านแล้วก็ฟังตอนอ่านเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามแบบจดประเด็นไปเลยแล้วก็
ผ่านสามสองสามสุดท้ายไปเลยนะโฟกัสอาจารย์คนเดียวนะ
ส่วนตอนฟังเนี่ยก็พยายามเก็บให้ทันทุกประเด็นแล้วก็เอาพยายามรีบ match กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แยกเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อ แล้วก็ส่วน part ที่เป็น independent ก็คือตอนแรกกลัวมากเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะคิดได้หัวข้อมาแล้วหาไอเดียไม่ออกเพราะว่า
อืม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 
คิดแบบ
อืมอืม
ช้าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก่อนสอบก็คือพยายามทำโดยสมมติเอาหัวข้อพวก writing อย่างเงี้ยมาค่ะแล้วก็พยายามคิด outline ให้ได้แบบภายใน5นาทีแรก
อืม อืม สรุปก็คือเธอได้จากการครับ practice ก็คือการอะไรฝึกฝนนะโอเคสรุปก็คือนะครับที่ผ่านมาสรุปก็คือพื้นแข็งยังแข็งแกร่งอยู่แล้วแกมมาแข็งแกร่งแล้วก็นะครับสมองข้างขวาแข็งแกร่งเพราะชอบดูหนังดูละครอ้าวไม่เป็นการเสียเวลาเหรอในการฟังเพลงหรือดูหนังอะ
ไม่เสียเวลาค่ะ
ทำไมอะ
ก็มีความสุข
นั่นแหละมีความสุขก็คือสมองข้างขวาแล้วก็อันสุดท้ายอยากรู้ว่าอะไรครับสรุปสองสามประโยคนะเกี่ยวกับอะไรครับสิ่งที่หนูได้จาก Fast English 2 เดือนครึ่งเนี่ยแล้วมันช่วยอะไรบ้างไหมในการที่ทำให้คะแนนสูงขนาดนี้ถือว่าเป็น spectacular scores แล้วก็แข่งทั่วโลกสุดๆแล้วนะฮะเงินเป็นล้านจะอยู่ในมือเธอล้านเปอร์เซ็นต์โอเคนะครับมีสรุปสองสาม ประเด็นบ้างไหมเกี่ยวกับอะไรครับจะเรียนยังไงนะฮะทำตัวไงหรือฝึกไงเพื่อให้เก่งภาษาอังกฤษนอกเหนือจากที่พูดมาทั้งหมด เกี่ยวกับ Fast นี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหลังจากที่หนูได้มาเรียนที่นี่แล้วค่ะ ก็นอกจากภาษาอังกฤษรู้สึกว่าอาจารย์สอนได้แบบชัดเจนแล้วก็ละเอียด
ว้าวอ้าวไม่พูดนอกเรื่องเหรอพูดนอกเรื่องบ่อยไม่ใช่เหรอเบื่อไหม
ไม่เบื่อเลยค่ะชอบมาก
อ้าวทำไมชอบล่ะ
หนูรู้สึกว่า
ไม่เสียเวลาเหรอ
ฟังแล้วมันแบบ มันมีกำลังใจ
อะเทปอะเทปนะ
ฟังแล้วมีกำลังใจค่ะเหมือนเวลาพออาจารย์พูดเสร็จปั๊บมันก็เหมือนแบบเออสบายใจเรียนรู้เรื่อง
ขอบคุณมากเลย โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ
แล้วก็เวลาเรียนเสร็จทุกครั้งเดินออกไปก็จะแบบมีความสุขมาก
โอ้
แรกๆที่มาเรียนนี่กลับบ้านแบบเนี่ยป้าวันนี้นะโหมีความสุขมากเลยเรียนสนุกมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เราสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆนะ นี่คือเพราะเธอมีความสุขเธอรู้ว่าความสุขคืออะไรใช่ปะเพราะเธอเวลาเธอฟังอาจารย์เธอไม่ปรุงแต่งไม่กระแทกกลับคือในฟังในบุญที่ในบุญพูดอะไรไปเรื่อยๆใช่ไหมเลยกินเข้าไปเลยใช่ไหมแล้วลึกๆก็คือพุทธิเจขั้นสูงสุดเขารู้ครับเลยคลื่นสิ่งที่เหมือนกันย่อมอะไรดึงดูดกันมันเป็น wavelength เดียวกันเขารู้ว่าสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยมันซ่อนเงื่อนเต็มไปหมดเลยเพื่อความสุขและความเจริญแด่นักเรียนทุกท่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์ใจดีไหม
ใจดีค่ะ
ใจดีมากโอเคอีกประเด็นหนึ่งมีอะไรจะฝาก เพื่อนนักศึกษาไหมเกี่ยวกับการเรียนยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ก็อยากให้คิดว่าทำได้กันทุกคนนะคะถ้าเราตั้งใจ
อืม
แล้วก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆทำได้ค่ะ
งามมากนะ สรุปก็คือตั้งแต่สัมภาษณ์ตะกี้นี้ถึงตอนนี้ถ้าที่สังเกตคือธรรมชาติมาก แต่พลังสมาธิแรงนะ นิ่งอยู่ข้างในใช่ปะแล้วก็ครับในนามของท่านประธานกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่ของ Fast English โอ้โหตำแหน่งใหญ่มากนะครับนะฮะแต่ anyway นะแต่พอดีเนื่องจากหลายๆคนคงดีใจนะไม่ต้องอะไรครับอะไรนะพอดีบังเอิญเนี่ยนะครับไม่ได้เรียน grammar เนี่ยอยากให้เจอจากหัวใจอยากให้10,000 บาท แต่กฎเกณฑ์ก็คือก็กฎเกณฑ์มายิ้มใหญ่ล่ะ anyway <laughs> ก็คือขอมอบเลยครับครับ gift voucher ของ Sizzler นะฮะมูลค่า 600 บาทให้กับเลยครับคุณณัฐธิดาผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงมากของ iBT ได้ iBT ทั้งหมดกี่คะแนนครับ
115คะแนน
เทียบเท่ากับ 653 PBT ตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ 653 และเป็นเคสที่สูงที่สุดของ TOEFL iBT เพราะเนื่องจากอะไรครับครับทุก part ได้หมดเลย ขอมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคุณ หนูณัฐธิดา และที่สำคัญคือถือมาเพื่อที่จะ encourage พวกเราทุกคนจะต้องครับขอร้องให้มานะถือก็ยินดีเป็นคนสุภาพมากนะฮะจิตเนี่ยยิ่งใหญ่ไพศาลทำให้หนูต้องประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วมีอะไรที่ Fast English จะช่วยได้บอกอาจารย์นุสรณ์นะครับแล้วก็ <laughs> ตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากเลย thank you ขอเจริญ แล้วเดี๋ยวจะช่วยทุกอย่าง โอเค จะส่งไป Harvard โอเคนะครับสวัสดีครับตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ thank you โอ้ That's one of the extremely successful cases of Fast English students. โอเคเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ต่ออีก1 นาที บ๊ายบาย.